สวัสดีทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวของ Roblox เนาะ หน้ามันจะเป็นหน้าปกติเนี่ยเขาจะเอาออกไว้นะคะทำไมก็จะเอาออกเนี่ย พี่ก็ไม่รู้นะคะ พี่เนี่ย รู้แต่ว่า Roblox เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 3D แทนนะคะ คือหัว Dynamic Head นะคะ คือแบบเราเสียใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนเสียใจละน้ำตามเรานะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะคะ อยู่ในอวตารนี่ค่ะ แต่ว่าทุกคนต้องฟังให้จบคลิปนะคะ ทุกคนจังได้รู้นะข่าวของ Roblox นะคะ นี่เลยนะคะ Head and Body นี่เลยนะคะ คือแบบหัว Dynamic Head เนี่ยมันเพิ่มมารัวๆเลยนะคะ ก็แบบฟรีนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ หน้านี้เนี่ยเขาก็จะไม่แจกนะคะ พี่ก็ไม่รู้นะคะ คือแบบพี่เศร้ามากๆค่ะ ไม่อยากให้ Roblox เปลี่ยนไป ถ้าทุกคนชอบอัน Dynamic Head หรือว่าจะชอบหน้านี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คือแบบพี่ชอบหน้าพวกนี้มากกว่านะคะ พี่ก็ไม่รู้แล้วแบบอันนี้เนี่ย มันจะมาบ่อยนะคะ พี่ก็ไม่รู้นะคะ พี่คิดว่ามันจะไม่มาแล้วนะคะ คือแบบ Roblox เนี่ย คือจะให้อัปเดตของต่างๆ เพื่อให้ Roblox เนี่ยมันสวยงามขึ้น แล้วก็ให้ผู้เล่นเพิ่มเล่นยิ่งขึ้นนะคะ อีริคคาเซลก็เสียชีวิตนะคะ เป็นโรคมะเร็งค่ะ ปาซุกี้ยังอยู่นะคะ ไว้เป็นกำลังใจอีริคคาเซลด้วยนะคะ คือแบบพี่เศร้ามากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ที่ไม่มาพลาดข่าวตรงนี้ค่ะ คือแบบตอนเช้าตอน ตอนพักเที่ยงนี่แหละค่ะ Roblox เนี่ย เฮ้ยกำลังจะไปรับของฟรี Roblox ดันกลับล่ม และตอนนี้มันกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะเลือกอันไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ที่พี่ว่าเมื่อกี้นะคะทุกคน ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อยากให้พี่อัปเดตข่าวแบบนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ข่าว Roblox มันเยอะมากเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊าย